สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าข่าวในประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ 16 เดือนเมษายน 2566 เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของสองสามีภรรยา เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นเครื่องสังเวยตามความเชื่อเจ้าหน้าที่ตามรัฐคุชราชประเทศอินเดียแถลงกรณีการฆ่าตัวตายของสองสามีภรรยา เพื่อใช้ตัวเองนั้นเป็นเครื่องสังเวยตามความเชื่อ เรื่องเล่าข่าวแจ้งว่าเฮโมบายมัคควนาวัย 38 ปีและฮันซาเบนวัย 35 ปี ผู้เป็นภรรยานั้นเสียชีวิตจากการโดนตัดศีรษะโดยใช้เครื่องกิโยตินที่ประดิษฐ์ขึ้นเองมีผู้ค้นพบศพของทั้งสองในกระท่อมที่พักซึ่งอยู่ในเขตตะวันตกของรัฐคุจราช ตำรวจฝ่ายสืบสวนระบุว่าสองสามีภรรยาได้จัดเตรียมแท่นบูชาไฟก่อนจะวางคอของตนนั้นบนแท่นตัดศีรษะเครื่องกิโยตินซึ่งควบคุมกลไกโดยเชือกที่รั้งใบมีดไว้ให้อยู่ด้านบนจากนั้นก็ปล่อยเชือกลงมาเพื่อให้ใบมีดนั้นตกลงมาบริเวณตัดศีรษะของคนทั้งคู่เพื่อเตรียมการไว้ให้กลิ้งไปทางกองไฟหลังจากที่หลุดจากลำตัวแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของชาวฮินดูไฟคือเครื่องศักดิ์สิทธิ์และมีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมต่างๆสันนิษฐานว่าสองสามีภรรยานั้นจัดเตรียมอุปกรณ์และแท่นบูชาไว้กำหนดให้ศีรษะของตนตกลงสู่กองไฟเพื่อใช้บูชายัญตามความเชื่อในเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าเหตุการณ์สุดสยองนี้เกิดขึ้นระหว่างตอนกลางคืนวันที่ 15 เมษายน 2566 จนถึงตอนบ่ายวันที่ 16 เมษายน 2566 นอกจากนี้แล้วยังระบุว่าตรวจพบจดหมายลาตายของทั้งสองที่เขียนถึงครอบครัวพวกเขาซึ่งได้แก่พ่อแม่ของคนทั้งคู่และลูกๆของเขาที่มีด้วยกันทั้งสองคนด้านครอบครัวของผู้ตายให้การว่าสองสามีภรรยามักจะมาทำพิธีตามความเชื่อของคนทั้งคู่ที่กระท่อมหลังที่เกิดเหตุทุกวันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วทั้งคู่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินและไม่มีความขัดแย้งกันในชีวิตสมรสแต่อย่างใด ผู้ที่พบศพไร้ศีรษะเป็นกลุ่มแรกคือลูกๆวัย 12 และ 13 ปีของพวกเขาที่ถูกส่งตัวไปอยู่ที่บ้านลุงในวันก่อนหน้าที่ที่ผู้ตายทั้งสองจะลงมือกระทำการใช้ชีวิตคนบูชายัญในพิธีกรรมยังพบเห็นได้บ่อยครั้งในประเทศอินเดียตามข้อมูลอย่างเป็นทางการของประเทศมีคดีการเสียชีวิตในทำนองเดียวกันนั้นมากกว่า100 คดีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 จนถึง 2564 แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการสังหารบุคคลอื่นผู้เป็นเครื่องบูชาแต่ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายในกรณีนี้ ในประเทศไทยนั้นจะมีข่าวอดีตพระสงฆ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูได้สร้างกิโยตินเพื่อตัดหัวตัวเองถวายเป็นพุทธบูชาสร้างความแปลกประหลาดปนสยองขวัญให้กับคนไทยไม่น้อยแต่เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า 200 ปีมาแล้วก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเช่นกันในบทความลัทธิอนาถวงศ์ซึ่งเป็นต้นต่อการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้วเหตุการณ์การบูชาด้วยเลือดด้วยเนื้อของตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและอธิบายถึงสาเหตุที่มาของคติความเชื่อดังกล่าวไว้ว่าบุคคลหนึ่งที่เป็นที่รู้จักก็คือนายบุญเรืองได้เผาตัวตายที่วัดอรุณในสมัยรัชกาลที่1ราวพ.ศ. 2333 โดยนายบุญเรืองและนายทองรักและคุณศรีกันทัตนั้นได้เป็นสามสหายที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากคนทั้งสามได้พากันไปยังพระอุโบสถวัดครุฑารามตั้งสัตย์อธิษฐานเสี่ยงดอกบัวอ่อนคนละหนึ่งดอกบูชาพระพุทธเจ้าว่าผู้ใดจะสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตกาลแล้วขอให้ดอกบัวของผู้นั้นจงบานเห็นเป็นประจักษ์โดยแท้วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าดอกบัวของนายบุญเรืองบานเพียงดอกเดียวเท่านั้นเช่นนั้นแล้วนายบุญเรืองจึงมุ่งถวายชีวิตของตนเพื่อพระพุทธศาสนาพงศาวดารบันทึกเหตุการณ์นั้นว่าตั้งแต่นั้นมานายบุญเรืองก็มาอาศัยอยู่ที่การเปรียญเก่าณวัดแจ้งตั้งสมาทานและพระอุโบสถศีลฟังพระธรรมเทศนาเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงพาดแขนทั้งสองข้างจุดเพลิงบูชาต่างประทีปในทุกๆวันครั้นถึงณวันศุกร์เดือน3ขึ้น8ค่ำนุ่งห่มผ้าชุบด้วยน้ำมันเดินออกมาหน้าการเปลี่ยนนั่งพระเพียบพนมมือตั้งสติรักษาจิตระงับสงบดีแล้วจึงจุดเพลิงเผาตัวเข้าเมื่อเปลวไฟลุกท่วมตัวแล้วนายบุญเรืองประกาศแก่คนทั้งปวงว่าได้สำเร็จความปรารถนาแล้วขณะที่นายบุญเรืองกำลังเผาตัวตายปรากฏว่ามีคนยืนมุงดูอยู่ประมาณ 500 ถึง 600 คนเศษบ้างก็ร้องสาธุการบ้างก็โยนผ้าเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชาเมื่อไฟสงบลงแล้วจึงนำศพใส่โลงและสวดพระอภิธรรมอยู่3คืนเสร็จแล้วจึงนำไปฌาปนกิจที่ทุ่งนาวัดหงส์มีเรื่องเล่าต่อว่า เมื่อเผาศพนั้นปลาในท้องนาประมาณ 11 ถึง 12 ตัวได้กระโดดเข้ามาตายในกองไฟด้วยและเมื่อไฟดับก็เห็นอัฐของนายเรืองนั้นเป็นสีเขียวขาวเหลืองขาบสร้างความแปลกประหลาดให้กับผู้คนที่เห็นเป็นอย่างมากจนในที่สุดจึงนำอัฐของนายบุญเรืองนั้นใส่โกศนำไปเก็บไว้ที่วัดอรุณหลังจากที่เหตุการณ์นายบุญเรืองได้เผาตัวตายที่วัดอรุณอีก27 ปีต่อมาในพ.ศ.
2360 นั้น ตรงกับรัชกาลที่ 2 นายนกผู้มีความมุ่งหมายที่จะบรรลุเป็นพระโพธิญาณอีกคนหนึ่งก็ได้กระทำการเผาตัวตายณสถานที่แห่งเดียวกันนี้ และภายหลังก็มีการสร้างรูปนายบุญเรืองและนายนกเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณด้วยพร้อมกับสร้างจารึกเป็นบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด อธิบายได้ว่ามีสาเหตุจากคติความเชื่อเรื่องพระอนาคตวงศ์ซึ่งแพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้ว พระอนาคตวงศ์หรือที่เรียกในคัมภีร์ว่าทศโพสัตตุนิเสหรือทศโพสัตตุปฏิฐาสันนิษฐานว่ารจนาขึ้นในอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนามีเนื้อหาว่าด้วยพุทธประวัติของพระอนาคตพระพุทธเจ้า10พระองค์พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลายบ้างก็เป็นกษัตริย์บ้างก็เป็นขุนนางบ้างก็เป็นสัตว์เดรัจฉานหากแต่มีสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะร่วมกันได้ก็คือการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษด้วยวิธีเด็ดขาดและรุนแรงเช่นเชือดศีรษะหรือจุดไฟเผาบนศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชายอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายทายทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใดยกโอรสธิดาให้ยักษ์กินเป็นทานในเรื่องอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออย่างในพระชาติที่เป็นพญาช้างก็อุทิศงาข้างหนึ่งสร้างโลงอีกข้างหนึ่งเป็นแจกันใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงศพของพระอรหันต์เรื่องพระอนาคตวงศ์นี้ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานคงถือเป็นบุญกิริยาอันยิ่งใหญ่ ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ทำนองนี้เช่นมีสตรีบางคนไปสักการะบูชาพระพุทธบาทที่สระบุรีได้นำน้ำมันเทลงในอุ้งมือปั้นดินเป็นขายางร้อยด้วยด้ายกลางใจมือจุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาทซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่าเอาสำลีชุบน้ำมันเช่นพาดบนแขนขึ้นสองข้างไม่เพียงแต่ชาวบ้านสามัญชนในหมู่ชนชั้นสูงก็มีเรื่องทำนองนี้เช่นเดียวกัน อนาคตพุทธานี้ทำให้ผู้ที่มีความศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเข้าสู่โพธิญาณกลายเป็นความจงรักภักดีจนว่าเป็นพุทธศาสนาลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งน่าจะเป็นพุทธศาสนากระแสหลักหรือเป็นพุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์ได้มีการวางเพลิงบูชาต่างประทีปทุกๆวันลัทธิอนาคตวงศ์เข้มข้นมากที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 3 จนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อนี้ว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความที่ว่าได้ฟังคำล่ำลือและได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกทำให้รู้แจ้งมาเทศนาเลอะเลอะลำลามกลายจะเสียจริตพรรณนา สรรเสริญว่าเป็นบุญกุศลอันมากและหลงไหลเห็นตามไปด้วย เหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัย เชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาตั้งแต่นี้สืบไป อย่าให้ใครเผาตัวบูชาพระ ตัดศีรษะบูชาพระ เชือดเนื้อรองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระเลยเป็นอันขาด เพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดิน และถ้าผู้ใดได้รู้เห็นและดูดายเสียไม่ว่ากล่าวห้ามปราม หรือแย่งชิงศัสตราวุธนั้น จะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตามรางวัด ในสมัยรัชกาลที่ 4 นี้เองที่เป็นแนวคิดหรือกระแสเหตุผลนิยมของพุทธศาสนาในสมัยใหม่แบบธรรมยุติกานิกายแพร่หลาย ก็ทำให้ลัทธิอนาคตวงศ์นั้นลดความสำคัญลงไป แต่ไม่ได้หายไปจนหมดสิ้น ยังทิ้งร่องรอยและแพร่หลายอยู่บ้าง กระทั่งต่อมาในยุคหลังคติความเชื่อดังกล่าวก็ถูกลืมเลือนและหมดความสำคัญลง สิ้นลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มรูปแบบหนึ่งของศาสนาพุทธนิกายเถรวาทในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นจากการตีความเนื้อความของคัมภีร์อนาคตวงศ์อันเป็นวรรณกรรมที่แต่งขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 และไม่ได้ปรากฏในพระไตรปิฎกอันเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาพุทธคัมภีร์ดังกล่าวได้แพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันรวมถึงประเทศไทยด้วย พวกเขาบูชาพระศรีอริยเมตไตรและพระมาลัยและมีธรรมเนียมการบูชาพระจุฬามณีเจดีย์พวกเขาเชื่อว่าการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนั้นแลกกับพระนิพพานถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวง ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธแนวทางดังกล่าวจึงฆ่าตัวตายหรือทรมานร่างกายตนเองด้วยวิธีต่างๆ เป็นต้นว่าการเผาตัวตายตัดศีรษะใช้ของมีคมทิ่มแทงตนเอง เผามือต่างประทีปถวายเป็นพุทธบูชาตามเรื่องราวที่ปรากฏในคัมภีร์ซึ่งพุทธศาสนิกชนในสมัยนั้นต่างมองว่าเป็นเรื่องที่ควรยกย่องยิ่งบางแห่งถึงกับมีการสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้ด้วย ทั้งๆที่คำสอนทางศาสนาพุทธไม่ได้มีคำสอนให้ผู้ใดเสียชีวิตเพื่อแสดงศรัทธาก็ตาม และที่อนาคตวงศ์ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สาวกของลัทธินี้มีตั้งแต่ชาวบ้าน นักบวชพระบรมวงศานุวงศ์หลังการก่อตั้งธรรมยุตกนิกายของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อุบัติขึ้นแนวคิดเหตุผลนิยมแพร่หลายของอนาคตวงศ์ก็ได้ลดความสำคัญลงไปยังทิ้งร่องรอยความเชื่อไว้ในบางท้องถิ่นเท่านั้น และแล้ววันที่ 15 เมษายน 2564 และที่อนาคตวงศ์ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพบว่ามีพระภิกษุท่านหนึ่งได้ตัดศีรษะตนเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยการสร้างอุปกรณ์เป็นห้างไม้พร้อมเชือกชักรอกบั่นคอคล้ายกับเครื่องกิโยติน ด้วยหวังว่าจะจุติเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า บุคคลที่นับถือลัทธิอนาคตวงศ์นั้นจะนับถือพระศรีอริยเมตไตรหรือนิยมเรียกว่าพระศรีอานซึ่งเป็นหนึ่งในอนาคตพุทธเจ้าเป็นหลักพวกเขาปรารถนาได้เกิดในยุคพระศรีอานเพราะเชื่อกันว่าในยุคนั้นเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่สมบูรณ์บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองผู้ปกครองมีศีลธรรมมีร่างกายงดงามไม่ต้องทนทำงานลำบากหากต้องการสิ่งใดก็ไปขอจากต้นกามพฤกษ์ได้ฟังธรรมจากพระศรีอานเพื่อก้าวล่วงวัฏจักรสงสารไปสู่นิพพานในที่สุด และเป็นที่พึงสังเกตว่าพวกเขาจะเคารพบูชาพระมาลัยตามภาพจิตรกรรมฝาผนังสมุดไทยพระบทหรือลายรดน้ำบนตู้พระธรรมอีกด้วย มีปูชนียสถานสำคัญคือจุฬามณีเจดีย์จึงได้วาดภาพจำลองของเจดีย์ดังกล่าวไว้รวมทั้งมีธรรมเนียมให้คนเจ็บหนักหรือคนที่ใกล้ตายพนมมือด้วยกรวยดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเตรียมตัวไปสักการะบูชาจุฬามณีเจดีย์ซึ่งพบการกระทำดังกล่าวตั้งแต่สามัญชนจนถึงระดับเจ้านายมีประเพณีสำคัญคือการเทศมหาชาติเพราะเชื่อว่าพระศรีอานนั้นทรงฝากข้อความกับพระมาลัยเพื่อแจ้งมายังมนุษย์โลกด้วย สำหรับในเรื่องของคัมภีร์อนาคตวงศ์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะขอกราบขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ